ก็อาจจะเป็นเหตุทำให้เราสามารถที่จะใช้สายตาได้นานขึ้นเราเนี่ยไม่เกิดความล้าของสายตาเร็วเกินไป แล้วก็สามารถที่จะมองได้ชัดขึ้นนะคะเวลาที่เรามองกลับมาอ่านหนังสือหรือว่าเออจะมองไปที่หน้าจอถ้าเราได้มีแว่นดีๆใช้เนี่ยมันก็จะป้องกันหรือว่าลดอัตราความเสื่อมของอวัยวะดวงตาของเราให้เสื่อมช้าลงคิดว่าช่วยในเรื่องนี้ทำให้เราสามารถที่จะทำงานแล้วก็ยังหาเงินได้นะ ชื่อปรีดิ์ฤทัยตั้งจิตญาณพัฒน์ค่ะ ตอนนี้อายุ หกสิบ เป็นวิทยากรเป็นโค้ชที่ปรึกษาให้กับผู้บริหาร ส่วนใหญ่ก็จะทำงานกับโน้ตบุ๊กอ่านหนังสือดูโทรศัพท์ ก็ใส่แว่นมานานมากแล้วค่ะ มีปัญหาตอนแรกเนี่ยสายตาสั้น แล้วก็เริ่มมามีปัญหาสายตายาว ผสมกัน แล้วก็เลยใส่แว่นโปรเกรสซีฟมาตั้งแต่อายุประมาณ สามสิบแปด ช่วงอายุสักประมาณ ห้าสิบ ที่เราเริ่มรู้สึกว่าใช้สายตาเยอะแล้วตามันล้าเห็นไม่ค่อยชัดเจนเหมือนเมื่อตอนที่เรายังอายุน้อยๆเวลานั่งทำงานแล้วจะติดทำจนให้เสร็จนั่งเป็นชั่วโมง สองสาม ชั่วโมงก็อยู่ได้ไม่ลุกไปไหน มันก็เลยอาจจะทำให้เราใช้สายตามากเกินไป ตั้งแต่ตัดแว่นกับที่นี่นะคะก็รู้สึกว่า มันได้รับความเอาใจใส่ดีในการวัดค่าสายตาอะไรต่างๆ ก็อาจจะเป็นเหตุทำให้เราสามารถที่จะใช้สายตาได้นานขึ้น เราเนี่ยไม่เกิดความล้าของสายตาเร็วเกินไป แล้วก็สามารถที่จะมองได้ชัดขึ้นนะคะเวลาที่เรามองกลับมาอ่านหนังสือหรือว่าเออจะมองไปที่หน้าจอ เพราะตอนนั้นจำได้ว่าตอนที่จะตัดแว่นอันนี้เนี่ยค่ะ จะต้องเทสกับทั้ง พี ซี ที่เป็นคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีทั้งกับแล็ปท็อปที่เราทำงานอยู่ แล้วผู้วัดก็จะถามว่าเออเราใช้งานอันไหนมากกว่ากัน ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่กำลังสอบเข้าเรียนปริญญาเอก ก็เลยรู้สึกว่าเราต้องใช้หน้าจอทั้ง พี ซี ทั้งคอมพิวเตอร์ อันนี้ก็เลยจะยากเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพอมาใช้งานแล้วอะค่ะ ก็ดีดีมากเลย อันนี้เรียกว่าเป็นการลงทุนที่ดี พอเรายิ่งมีอายุมากขึ้นเนี่ย เราก็จะมีปัญหาสายตาเรื่องของตาแห้ง ต้อกระจกหรือต้อหิน ถ้าเราได้มีแว่นดีๆใช้เนี่ย มันก็จะป้องกันหรือว่าลดอัตราความเสื่อมของอวัยวะดวงตาของเราให้เสื่อมช้าลง คิดว่าช่วยในเรื่องนี้ทำให้เราสามารถที่จะ ทำงานแล้วก็ยังหาเงินได้นะคะ